นี่กุ้งตัวโตค่ะ กุ้งทอดตัวโตโต ลูกชิ้นเกี๊ยวเลือด ปลาเส้นมาครบ หมึกแห้งกรอบ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ เห็ดหูหนูขาวใช่ไหม อันนี้เห็ดหูหนูขาวใช่ไหม ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊หรั่ง เย็นตาโฟ อ้อยสั่งเป็นเส้นใหญ่ ร้านนี้มีกุ้งทอดด้วย อยู่ตรงแยกลังเล ฝั่งไปบ้านปึกค่ะ เส้นใหญ่ค่ะ หมึกทอดกรอบ ตัวโตโต